ครับสวัสดีเพื่อนๆแฟนเพจบ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรีนะครับ กับอาจารย์นิโน่คนเดิมนะครับ วันนี้ก็เอา Casio ซี ที เค เจ็ดพันสอง นะครับ มาทำการ loading จังหวะ Data นะครับของ Casio จากโน้ตบุ๊กเข้ามาในเครื่องนะครับผม อันนี้ก็ เราก็ต้องมีสาย Host ยู เอส บี อย่างนี้นะครับ เพราะว่า ยู เอส บี เอส ดี card ตัวนี้นะฮะที่อยู่ตรงนี้นะฮะมันมันไม่เป็นรุ่นที่ไม่รองรับนะครับ มันต้องเป็นรุ่นการ์ดของโทรศัพท์เอ้ยไม่ใช่อของกล้องถ่ายรูปนะครับผม ประมาณ สองถึงแปด กิกเท่านั้นฮะซึ่งมันหายากนะครับ ต้องไปซื้อที่ร้าน ขาย พวกกล้องถ่ายรูปนะครับ เป็นเป็นการ์ดตัวเดียวไม่มีสล็อตอย่างนี้นะครับ คือไม่มีสล็อตตรงกลางเหมือนการ์ดโทรศัพท์นะครับ ซึ่งมันไม่รองรับนะครับ มันจะให้ format แต่ว่าเดี๋ยวผมจะลองทำดูก่อนนะครับว่า จะแค่ไหนยังไงนะครับผมนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับ ครับ หลังจากที่เราเปิดเครื่องแล้วนะครับผมคอมนะฮะ ก็ให้นำ ยู เอส บี ฝั่งนี้เสียบเข้าไปที่ตัว โน้ตบุ๊กนะครับ แล้วก็เอา Host ยู เอส บี ฝั่งนี้มาเสียบเข้าด้านหลังนะครับ เสียบเข้าไปเลยครับ เอา หกเหลี่ยม อึ๊บ นะฮะโอเคเมื่อเราเสียบเข้าไปแล้วนะครับ ก็ ทำการเปิดโปรแกรม เพื่อจะเอาจังหวะลงนะครับ ก็คือ Data Manager นะฮะตัวนี้นะฮะของ Casio นะฮะ เดี๋ยวมันก็จะแมปไดให้เลยนะฮะ ตอนนี้มันกำลังแมปไดกันอยู่นะครับ ครับมันก็จะขึ้นมาในตัวหน้าจอโชว์เป็นเพจอย่างนี้นะครับ นะฮะเราก็ไปที่ Preference นะครับ กด browse นะฮะ กด browse เพื่อเราจะหาข้อมูล ไปที่เราเก็บไฟล์ของ ตัวจังหวะไว้ที่ ตรงไหนเราก็เข้าไปดูตรงนั้นนะครับผม ของผมไว้ที่ได E นะฮะ ผมไว้ที่ได E แล้วผมก็จะเขียนว่า Casio ตัว T นะฮะ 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 มันกำลัง setting Casio ยู เอส บี ให้อยู่นะครับ มันจะสร้างไดอัตโนมัติเพื่อเชื่อมกับตัวโปรแกรมนี้นะฮะ เจอแล้วครับ Casio CTK เจ็ดพันสองร้อย นะครับ กดโอเคครับ นะฮะไฟล์มันก็จะเข้าไปในนั้นแล้วนะฮะ ทีนี้ก็กลับมา ที่ปุ่ม transfer นะครับ มันกำลัง connect ให้อยู่ จากนั้นก็ลองคลิกที่คำว่า rhythm นะครับ เห็นไหมครับ จังหวะก็เข้ามาแล้วนะฮะ มันก็จะเข้ามาแบบนี้เลยนะฮะ นะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการ ยิงจังหวะและเสียงเข้าไปในเครื่องนะครับนะฮะ ไปที่ Packet Transfer นะครับ มันมี Packet Edit มีเสียง นะครับ Packet Transfer นะครับ ครับ ดูนะครับ เดี๋ยวเราจะส่งเข้าไป แล้วกด refresh นิดนึง ครับเมื่อ เห็นไหมครับ Casio ก็จะทำการ map drive ให้เรานะครับ ก็จะขึ้นคำว่า drive is ready นะครับ ตัวคำว่า disconnecting ก็จะขึ้นเป็น CTK เจ็ดพันสองร้อย นะครับ ทีนี้เราก็สามารถที่จะส่ง ตัวจังหวะนี้ไปได้แล้วนะฮะ นะลักษณะของมันเราก็วางไว้อย่างนี้นะครับ เห็นไหมฮะมันก็จะ loading เข้าไปนะฮะมาดูที่ตัวเครื่องนะครับ มันก็จะเข้าไปนะครับ ไปที่คำว่า user rhythm นะครับผมนี่ครับ สามช่าเข้ามาแล้วนะครับผม เอาสามช่าสองเอาเข้าไปอีกครับ มาปุ๊บนะครับ สามช่าสามนะครับเข้ามานะครับวางไว้เลยครับในตำแหน่งที่ เราจะทำนะฮะนี่ครับมันก็จะเข้ามานะครับผม อยากรู้ว่ามันเข้าไม่เข้าเห็นไหมครับมันจะขึ้นหน้าจอมาแล้วก็ หมุนวงล้อนะครับไปเห็นไหมครับมันก็จะขึ้นมา ถ้ามันยังไม่เข้า มันก็ no data ตอนนี้มันเข้ามาสามแล้วนะครับ เอาเอาจังหวะแดนเข้าไปนะครับ นะครับปั๊บเข้าไปครับ จริงๆเราก็อาจจะ รวบหมดเลยก็ได้นะฮะแต่ว่าแล้วแต่ว่าเราจะชอบนะครับ หมอลำนะครับเข้าไป ลำเพลินเข้าไปนะครับ ผู้ไทยเข้าไปนะครับ ลำซิ่งเข้าไปนะฮะ เอาซูเปอร์ซิ่งเข้าไปนะครับ Begin เข้าไปนะฮะ จะเอาไว้ตำแหน่งไหนก็ได้นะครับมันเรียงเข้ามาให้ทั้งหมดร้อยตำแหน่ง นะครับ โบเลโร ไปไว้ที่หมายเลขสิบ อันนี้ชาชาชานีโน่นะครับ อันนี้เป็นของ เอ็ม แซด เอ็กซ์ ห้าร้อยนะฮะเดี๋ยวจะลองเอาไปทำให้ดูนะครับ ลำเพลินนะครับ เยอะแยะหมดเลยนะครับ สามช่านะครับ ไว้ครับ สามช่าเลยนะครับใส่เข้าไปครับ นะฮะ เยอะหน่อยมันก็จะ เพิ่มอันนั้นเยอะไปหน่อยนะครับ บีกิน ใส่เข้าไป ครับจังหวะ แซด ศูนย์ ศูนย์ ก็ ก็ใช้ได้นะครับผม มีอีสานสอง สาม สี่กราชากองยาวลำเดิน ลำเพลิน นะครับ ก็เลื่อนเมาส์มานะครับ ลำเพลินหนึ่งไว้ไว้ที่สิบเจ็ดแล้วกัน ลำวง นี่น่าจะเป็นลำวงลาวนะครับไว้ที่สิบแปด นะครับมันก็จะไหลเข้ามาเห็นไหมครับมันก็จะไหลเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ก็เลื่อนไปอีกนะครับ ดูนะฮะ เยอะแยะ นะมาถึงนี่เลยอ้าวจังหวะวอหน่อยก็ได้นะครับวอจังหวะ เต้นแบบสบายๆอ้าวชูวงนะครับ ใส่เข้าไปเลย นะครับ จังหวะโซ นะฮะวัยรุ่นหน่อยใส่เข้าไป สารวัน ตะรุงอ้าวตะลุงแตงแตงแรงแตงแรงแตงแรงประมาณนั้นนะฮะ เลื่อนหาได้นะครับ อยากรู้ว่ายังไงเราก็มาดูที่ preference นะฮะ นี่ครับเอามาจาก ซี ที เค เจ็ดพันสองร้อย นะครับผม กลับไปที่ transfer เหมือนเดิม เดี๋ยวนี้มาดูที่หมวดเสียงนะครับหมวดเสียง ดูที่โทน นะฮะ นี่ โทนนะครับ มันก็จะเข้าไปแล้วนะครับอัตโนมัตินะครับ Packet Transfer ก็ดูนะครับที่ไฟล์ Audio Backup อันนี้คือถ้าจะเอาจังหวะจากเครื่องกลับมาไว้ที่คอมพิวเตอร์นะครับ อ่านี่โทนนะครับเข้าไปหมดแล้วนะครับ ดออแกนไหนดูสี ครบหมดนะครับ Music Preset ดูนะครับ กำลังทำให้นะฮะมันก็กำลังจะโหลดเข้าไป นะฮะ จะทำ Music Preset ก็ทำได้นะครับ Registration นะครับ อันนี้ถ้าจะส่งเข้าไป อันนี้ยัง no file อยู่นะฮะ ถ้าเราทำไว้แล้วนะครับ มันก็จะมีขึ้นมาโชว์ให้มาในไฟล์ให้ดูนะครับ อันนี้ก็กลับมาหมวด Rhythm ต่อนะครับ ตอนนี้ก็โหลดลงไปเยอะแล้วนะครับ ประมาณ ยี่สิบเอ็ด จังหวะนะฮะ ทั้งหมดนี้เราใส่ได้หมดเลยนะครับ นะฮะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็มาลองดูครับ นะครับ นี่ไหมฮะ เข้ามา หมุนวงล้อเลือกดู อ่าเอาลองเอา begin เนาะ กด enter ดู เดี๋ยวผมก็เลือกดูนะฮะ พอดีมันยังเชื่อมกันอยู่นะครับแต่แน่นอนว่าจังหวะก็ได้เข้ามาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผม นะฮะ สำหรับรุ่นนี้ใช้ได้ร้อย user นะครับ ร้อย user ลำเพลินลำเพลิน ลำเพลินรู้สึกว่าเราใส่ไปหรือยังเนาะเอาใส่เข้าไป ครับก็นี่ก็คือวิธีการเชื่อม Host ยู เอส บี เข้ามาในตัวเครื่องนะครับ กรณีที่เราไม่มีการ์ดนะครับ วิธีง่ายมากนะครับ ก็คือ Map Drive ด้วยตัวมันเอง แล้วก็เอา Casio Data Manager หกจุดหนึ่ง นะครับ โหลดลงไปในโน้ตบุ๊กหรือคอมของท่านนะครับ แล้วก็ทำการ connect อย่างที่ผมแจ้งมานะครับ ผมที่แนะนำมานะครับ เท่านี้เครื่องของท่านก็จะมี จังหวะไทยไว้เล่นได้สบายๆเลยนะครับ เดี๋ยวขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ผมต้องเอา เสียงลงให้ครบก่อนครับ สวัสดีครับ